ถ้าพูดถึงอาหารไทยที่เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ หลายคนอาจจะนึกถึงเมนูผัดกระเพรา ต้มยำกุ้งหรือผัดไทย แต่ก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ถึงแม้จะไม่ได้โด่งดังมาก แต่เมื่อชาวต่างชาติได้ลองชิมเมื่อไหร่ก็ไม่อาจลืมรสชาติได้เลย นั่นก็คือเมนูมัสมั่น อาจจะด้วยเพราะรสชาติไม่ได้จัดจ้าน ทานง่ายเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติกลมกล่อม ถูกใจชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก และวันนี้แอดก็ไปเจอคลิปทำอาหารของเชฟชาวอเมริกา ซึ่งเจ้าของคลิปก็เป็นเชฟดัง ที่ทำช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Tasting History with Mac Miller ที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนคน โดยช่องของเขายังได้บอกเล่าเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของอาหารแต่ละชนิดที่คุณแม็กได้ทำ ซึ่งถือว่าเป็นช่องที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก และในคลิปนี้คุณแม็กก็ได้ลองทำแกงมัสมั่น ที่เป็นสูตรต้นตำรับโบราณจากในวัง และเมื่อได้ลองชิมก็ถึงกับอึ้งในความละมุนของรสชาติอาหารจนแทบจะอธิบายความอร่อยไม่ถูกกันเลยทีเดียว คุณแม็กยังบอกอีกว่า เขาชื่นชอบอาหารไทยมากแต่ก็เป็นเรื่องแปลก ที่เขาเองยังไม่เคยได้ลองทำอาหารไทยเลยสักครั้ง ด้วยเหตุผลที่ว่า สูตรอาหารไทยโบราณที่แปลเป็นภาษาอังกฤษหาได้ยากมาก แต่เมื่อสามเดือนก่อนผู้ชมช่องของเขาที่มีชื่อว่า คุณรศิรินอยู่นิพันธ์ได้ติดต่อเข้ามา พร้อมกับพูดถึงหนังสือทำอาหารไทยโบราณที่มีชื่อว่ากลีบจำปา ซึ่งหนังสือเล่มนี้เธอและครอบครัวจัดทำขึ้นเพื่อสืบทอดสูตรอาหารตำรับชาววังที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ นั่นก็คือท่านผู้หญิงมหิธร ซึ่งท่านผู้หญิงก็ได้เรียนรู้การทำอาหารซึ่งเป็นตำรับของชาววังแท้ๆและท่านก็มีความชำนาญในการทำอาหารเป็นอย่างมาก ซึ่งเมนูที่คุณแม็กเลือกมาทำในวันนี้คือเมนูมัสมั่น ที่ถือได้ว่าเป็นแกงของไทยที่มีหลายขั้นตอนในการทำเป็นอย่างมาก และคุณแม็กได้ลงมือทำเครื่องแกงมัสมั่นด้วยตัวเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก โดยเริ่มเตรียมวัตถุดิบจนกระทั่งโขลกเครื่องแกง และยังพูดถึงเทคนิคเรื่องการใช้วัตถุดิบในการทำเครื่องแกงด้วยว่า หากใช้เป็นของสด เขารับรองเลยว่ารสชาติมันจะออกมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน และคุณแม็กยังถ่ายทอดขั้นตอนการทำมัสมั่นได้อย่างละเอียด เข้าใจง่าย แถมยังออกเสียงคำในภาษาไทยได้ชัดเจนและถูกต้อง คุณแม็กยังได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของมัสมั่น ช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์จนถึงช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ว่า สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์กับเหชมเครื่องคาวหวาน เพื่อชมฝีพระหัตถ์ในการแต่งเครื่องเสวยของเจ้าฟ้าบุญรอด และเมื่อคุณแม็กได้ชิมมัสมั่นที่เขาได้ทำก็ถึงกับอึ้งในรสชาติ จนแทบจะไม่สามารถอธิบายความอร่อยเป็นคำพูดได้ คุณแม็กได้บอกว่ามันเป็นรสชาติที่มหัศจรรย์มาก และคุ้มค่ากับความพยายามของเขา แม็กยังได้แนะนำว่าหากคุณเก็บมัสมั่นที่ทำเสร็จแล้วไว้ข้ามคืน รสชาติจะยิ่งกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น และในคลิปการทำมัสมั่นครั้งแรกของเขาก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนกันค่ะ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเมนูอาหารไทยชนิดนี้ ความคิดเห็นแรกได้บอกว่า มัสมั่นเป็นอาหารไทยที่ฉันโปรดปรานมาก อาหารจานนี้รู้สึกจะใช้พลังเยอะในการทำแต่มันก็อร่อย ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ภรรยาของฉันเป็นคนไทยและเธอก็ชอบวิดีโอของคุณมาก การออกเสียงของคุณทำได้ถูกต้อง ภรรยาผมเป็นคนสกลนครซึ่งอยู่ในภาคอีสานของไทย เธอมักจะทำเมนูแกงที่บ้านอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และความคิดเห็นต่อมาได้คอมเมนต์ไว้ว่า ฉันทำงานขับรถขายอาหารไทยและฉันก็รู้จักเมนูนี้เพราะการทำงาน มันเป็นเมนูแกงที่ฉันชอบที่สุด แต่ความแตกต่างก็คือ ที่นี่จะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทนถั่วลิสง ความรู้ในการทำเมนูนี้มันยอดเยี่ยมมาก ฉันต้องลองทำเมนูนี้บ้าง แต่คงจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทนถั่วลิสง เพราะฉันชอบมันมากกว่า ท่านต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า สิ่งที่ฉันชอบอย่างหนึ่งในรายการนี้คือการค้นคว้าข้อมูลอย่างละเอียด เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอาหารแต่ละอย่าง รวมถึงส่วนผสมและเทคนิคต่างๆ เขายังออกเสียงสิ่งต่างๆในภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักเรียนด้านอาหารไทยอย่างฉัน ฉันยังประทับใจกับการนำเสนอข้อมูลอาหารที่มีความซับซ้อนอย่างจานนี้ และทุกสิ่งที่เขากล่าวมา คือสุดยอดในการทำอาหาร ฉันเคยใช้เครื่องแกงสำเร็จในการทำอาหารและฉันคิดว่าแม็กมีความพยายามมากในการใช้ครกและสาก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า แม่ของฉันเกิดที่กรุงเทพส่วนพ่อฉันมีเชื้อสายเปอร์เซียและฉันก็ทำงานในร้านอาหาร ฉันชอบที่คุณสอนให้ผู้ชมรู้จักการทำพริกแกง แต่ฉันเองมักจะใช้พริกแกงแม่พลอยในวันที่เร่งรีบ และได้โปรดพิจารณาการลองทำอาหารเปอร์เซียโบราณในครั้งหน้าด้วย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ครอบครัวแม่ของฉันมีความใกล้ชิดกับประเทศไทย เราจึงมีโอกาสไปร้านอาหารไทยบ่อยๆในตอนเด็กมัสมั่นเป็นอาหารจานโปรดของฉันแต่ฉันก็มักจะเรียกชื่อมันผิด ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า แม็กคุณคือซุปเปอร์สตาร์ ในคืนนี้ฉันทำอาหารจานนี้ซึ่งมันจะต้องออกมายอดเยี่ยมมาก ฉันทำตามสูตรเท่าที่จะสามารถทำได้ สิ่งเดียวที่ฉันไม่ได้ใช้คือใบกระวานเพราะหาไม่ได้ และฉันก็ใช้เวลามากขึ้นอีกในการผัดพริกแกงเมื่อใส่ส่วนผสมไปแล้ว ฉันเคยอาศัยอยู่ที่ไทยประมาณเจ็ดปี อาหารจานนี้ทำให้ฉันนึกถึงรสชาติอาหารที่นั่น ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ฉันโชคดีที่ได้อาศัยและทำงานในประเทศไทย และอาหารก็เป็นไฮไลท์สำหรับที่นี่ ฉันสนุกมากและฉันก็จะลองทำมัสมั่น โดยจะไม่คิดถึงระยะเวลาในการทำ ซึ่งดูแล้วน่าจะนานมาก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ฉันดีใจมากที่คุณทำวิดีโอนี้ขึ้นมา มันเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม แม่ของฉันมาจากกรุงเทพฉันโตมากับอาหารไทย และสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับมัสมั่น ไม่มีอะไรดีไปกว่าพริกแกงที่ทำขึ้นเองแต่คุณต้องอดทนที่จะทำมัน และความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ดีใจที่ได้เห็นคุณทำแกงมัสมั่น ฉันเกษียณและมาอาศัยอยู่ที่ไทย ที่นี่มีพ่อครัวฝีมือดีรวมถึงภรรยาของฉันด้วย และมัสมั่นก็สามารถหาซื้อได้ทุกที่ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ฉันรักอาหารไทย อาหารเอเชียเป็นอาหารที่ฉันโปรดปรานพอๆกับอาหารญี่ปุ่น ฉันประทับใจในการออกเสียงภาษาต่างๆของคุณ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ความทรงจำเกี่ยวกับแกงมัสมั่นของฉันคือ อาหารจากรถขายอาหารที่ถนนในเมืองฟิลาเดลเฟีย พวกเขาเสิร์ฟมัสมั่นและเสือร้องไห้ ซึ่งมันทำให้ฉันเผ็ดจนเหงื่อแตก แต่รสชาติก็น่าทึ่งอย่างที่คุณได้อธิบายไว้ และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า ฉันเคยทานมัสมั่นครั้งแรกที่ร้านอาหารไทยในเมืองลูอิส เมื่อได้กินคำแรกฉันก็ตกหลุมรักมันในทันที และมันก็กลายเป็นอาหารโปรดของฉันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่มีต่อเมนูแกงมัสมั่นของไทย อาหารไทยของเรานั้นนอกจากจะมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วยังมีขั้นตอนการทำที่ละเอียดอ่อนอีกด้วย และเมื่อชาวต่างชาติได้เห็นก็ยิ่งรู้สึกประทับใจมากขึ้นไปอีก และก็ต้องขอบคุณครอบครัวคุณรสรินที่ได้รวบรวมสูตรอาหารไทยตำรับชาววังไว้ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ